วันต่อมาผมก็แอบใช้เวลาระหว่างที่ไปขอทานแวบเข้าไปหาข้อมูลในร้านขายหนังสือ หาดูพวกหนังสือประเภทสำหรับผู้ที่เริ่มฝึกเขียนพู่กัน ในหนังสือจะบอกวิธีจับพู่กันอย่างไรให้ถูกต้อง จะต้องเริ่มลงเส้นอย่างไร ลากเส้นอย่างไร เก็บปลายพู่กันอย่างไร และมีข้อสำคัญควรระวังอย่างไรบ้าง เมื่อไม่มีเงินซื้อหนังสือ ผมจึงต้องเข้าไปยืนเปิดหนังสืออ่านในร้าน และท่องจำทีละข้อ แล้วมาฝึกต่อเอาเองที่โรงเรียน แต่กิ่งไม้กับพู่กันไม่เหมือนกัน มันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกันเลยสักนิดเดียว ไม่เป็นไร วันนี้เขียนร้อยตัว พรุ่งนี้ก็เพิ่มเป็นสองร้อยตัว ถ้ายังไม่สวยก็เขียนเพิ่มอีกร้อยตัว ขอเพียงแต่ให้ขยันฝึกฝน จะท้อถอยหรือขี้เกียจไม่ได้เป็นอันขาด วันหนึ่งผมจะต้องเขียนหนังสือให้ได้สวยเหมือนในหนังสือแบบเขียนพู่กันให้ได้ ผมฝึกหนักอย่างนี้มาปีกว่า พอขึ้นชั้นประถมปีที่สาม คุณครูก็ส่งผมเข้าประกวดเขียนพู่กันจริงๆด้วย ผมดีใจจนนอนไม่หลับเลยทั้งคืน ก็มันเป็นการประกวดครั้งแรกของผมเลยนี่นา พอมาถึงห้องสอบ ผมเห็นนักเรียนคนอื่นล้วนมีแต่กล่องอุปกรณ์สวยๆกันทั้งนั้น ข้างในกล่องมีอุปกรณ์การเขียนพู่กันหลากชนิด ดูเหมือนจะมีแต่คนมีฝีมือเยี่ยมยอดกันทั้งนั้น พอก้มลงดูของตัวเองถือมาบ้าง ช่างอนาถเสียเหลือเกิน พู่กันของผมเป็นพู่กันชนิดที่ราคาถูกที่สุดในร้าน จานฝนหมึกก็เป็นชนิดที่ราคาถูกที่สุดเหมือนกัน แค่อุปกรณ์ผมก็เทียบคนอื่นไม่ติดแล้ว คงต้องอาศัยความสามารถเท่าที่ตัวเองมีเท่านั้นจึงจะสู้กับเขาได้ แต่เจ้าพู่กันของผมท้อแท้ก่อนผมเสียอีก เขียนไปขนก็หลุดไป เวลาเขียนใบเสร็จแต่ละตัวก็ต้องคอยหยุดดึงขนที่หลุดออกมาทีละเส้นสองเส้น กว่าจะเขียนเสร็จมือข้างซ้ายของผมดำปี๋ไปเสียทุกนิ้ว ไม่นึกเลยว่าแม้จะตกอยู่ในสภาวะที่เป็นรองเช่นนี้ แต่ผมกลับเอาชนะนักเรียนรุ่นพี่ทุกคนในการแข่งขันครั้งนี้ได้ และได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดเขียนพู่กันระดับโรงเรียนอีกด้วย เมื่อเดินผ่านบอร์ดประกาศของโรงเรียนอีกครั้ง ผมเห็นผลงานของตนเองได้ปิดประกาศขึ้นที่บอร์ดบ้าง ผมคิดในใจว่าในที่สุดความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นจริงๆ จะมีคนสอนหรือไม่ก็ตาม ขอแต่ให้มีความเพียร ที่สุดแล้วก็ต้องได้รับผลตอบแทนแน่นอน หลังจากนั้นได้รับรางวัล ผมก็ไม่ได้ลำพองใจ ยังคงฝึกเขียนบนพื้นดินต่อไป จนถึงชั้นประถมปีที่หก ผมก็ยังได้รางวัลชนะเลิศในการประกวดเขียนพู่กันตลอดมา นั่นก็เป็นเนื้อหาในตอนที่ สามสิบสี่ การเขียนพู่กัน ของหนังสือลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ